ตัวหาใต้เดือน
อ๋อหาไส้เดือนหนูหาไส้เดือนไปทำอะไรลูก
มาให้ไปหา
อ่าหาไส้เดือน
ใส่ปลาจริง
อ๋อไปให้ปลากินอ๋อ โอ้มาขุดอย่างนี้แล้ว หนูมาขุดตรงนี้สิลูก เจอปะละ
อ้าวไม่
เออเจอแล้วไป หนูขุดเจอไส้เดือนบ้างเปล่า
ไม่
อืม
ยัง โอ้ใจใจ
ไส้เดือน
ยังมาหัง
อืม
มาห้วยพ่อ
อืมช่วยพ่ออืมช่วยพ่อขุดไส้เดือนเอาขุดไปทำอะไรลูก
อุ้ยจุดหาปลากินนะ
เอาขุดไปให้ปลากินอืม โอ้โหขุดเก่งจริงเลยลูก
อ้าวมันไม่มี
หนูก็หาไปสิลูกอยู่ในนั้นเลยลูก ไป นี่ไง นี่ไงได้ปะล่ะ
ใช่
ใช่เดือนไหมล่ะ
เห็น
อืม
กล้วย
อืม
ตาน้องมั่ง
อ่าตาน้องมั่งน้องขุดไป
โอ้อีกแล้ว
ลูกนี่ปะนี่ปะ
ใช่
นี่ปะ
เออ
แล้วไหนตัวอ่ะไหนตัว
งานนี้สองดวง
ไอ้สองตัวไหนพ่อดูดิ อืมโอ้โหจริงๆด้วยนี่ลูกอยู่ในนี้ลูก ลูกขุดเจอบ้างยังอะลูก
เจออยู่
อ๋อเจออยู่เอาขุดไปลูกไป
อุ้ย พ่อเก็บมัน
ไหนลูกไหน
น่ะ
อ๋อใช่ใช่เดือนไหมลูก
เก็บมัน
อ๋อหยิบมันใช่ปะอ๋อพ่อหยิบนะ
หยิบ
อ่ะพ่อหยิบเลยโอ้อ๋อ
หยิบ หาต่อ
อืม หาต่อลูกหาต่อ ไปให้ปลากินใช่ไหมลูก
ให้ปลากิน
เออไปให้ปลากินนะอืมอืม หาต่อนี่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 
ไม่
ใช่ปะล่ะ
ใช่
โอ้ไหนอะนี่ปะ
ใช่
อืม
มันแปลกแปลก
อ๋อมันแปลกๆใช่ไหมลูก อืม เดี๋ยวเขา ที่ลงไปไว้พ่ายเลยเดินไปลูกนะ ไหนกูจะ
อันนี้อันนี้มี
มีไหมลูก
มี
มีไหนอ่ะโอ้ยเดี๋ยวหนูหยุดก่อนหนูหยุดก่อนพ่อเจอลูก นี่ไงนี่ไงโอ้หนูขุดเก่งจริงลูกนี่เห็นปะ
เห็น
เออหนูขุดเจอแล้วด้วยลูก ไป เอาพ่อมา โอ้เอาพ่อมา โอ้นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงพ่อเจอแล้วนี่ไง
ตาน้องมั่ง
แต่น้องมั่งน้องคนมั่งเลยลูก หนูจะเอาไปตกปลาที่ไหนอะ
ไปตกปลาปลากินอ่ำ
อ๋อเอาปลากินอ้ำเลยอ๋อ เอาปลากินอ้ำ
เอ้าหาไม่เจอ
อ่าหาไม่เจอหนูมาตกทางนี้แล้วเดี๋ยวพ่อตรงนู้น
อุ้ยพ่อไม่ตก
เออพ่อขุดตรงนี้นะหนูหลบก่อน
อุ้ยไม่ใช
หนูพ่อก่อน่เออ
ไม่ไปส่ง หาต่อ อุ้ย พ่อ
เอาไหม <laughs> จบ เร็วยัง
เร็ว
อืมนี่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  โอ้เจอแล้วด้วย เออกดนะ โอ้ กดแล้วเออตรงไหนมีไส้เดือนขุดไป โอ้โน อืม อุ้ยไหนลูกไส้เดือนอยู่ไหน
น่ะ
ไหนโอ้ไปนี่แล้วลูกโอ้ยอยู่ในนี้อยู่ในนี้ อืมพ่อเจอลูกนี่นี่เลย ใช่ไหมลูก เอาไปละ
ไอ้ อะ เอามา
<laughs> ไหน
เอานี้มา
เอามาอ่ะ
เอาอันนี
อ่าอันนี้จับไปละ
้ เอานี้
เอาไหนโอ้ลูกจะเอาอันนี้อ่า
พูด
อ่าขุดลูกมา ขุดต่อขุด นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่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  จะไปไหนวะ
เดี๋ยวเบาป่าหวอ ป่าหวอ
นี่จะไหนไปไหน
ไปไหน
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 จะหนีไปไหน
ทำไมนี้ไหน
อืม จะหนีไปไหน
อาหาร
อืม
เบอร์อุ้ย ทำไมไม่มี
อืม นี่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  อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่นี่เห็นเปล่า อ่า
พ่อเอาไปเลย
เอาไปทำอะไรลูก
พ่อปล่อย
เอาไปปล่อยปล่อยทำไมลูก
พ่อปล่อยอันนี้ปล่อย
อ๋อ แล้วหนูจะตกไส้เดือนเอาไส้เดือนทำอะไร
เอาไปใช้เดือนนั่นไงนี่ไง
ไหนลูกไหน
เนี่ย
โอ้ยโอ้เจอจริงๆด้วยนี่ไง
อือหือนั่นไง
ไหนลูกโอ้โอ้โอ้สองตัวสองตัว
สองตัว โอ้โห
ไส้เดือนเยอะมากเลย
ดุมาก
อ่า
โอ้ไม่อ่ะ
เอาไปให้ตัวอะไรกินนะ
ใช่
เอาเหรอไส้เดือนไปไหนอะ
เอาไปได้เดือนกินปลา
อ๋อไส้เดือนไปกินปลา
ไม่ได้เดือนกินปลา
อ๋อให้กินปลาอ้ำเลย
เอามา
อืม
เอามา
อ่าเอาลูกอ่ะ
อันนี้เอามา
อ๋อนี่ของหนู
เอาเอา
เอาไส้เดือนไปกินปลาลูก
เอาไปได้เดือนกินปลา
อืมไม่ใช่ก็กิน
เข้าอุ้ยเอาวัง
ทำไมลูก
น่ะ อันนี้
ทำไมลูก
ตอน
ไหนนอนนะ โอ้ยนี่นอน นี่มันหอยทากลูกหอยทากว้า หอยทากตายพ่อด้วยเนี่ยว้ายหอยทาก
จะตานหอยทาก
เออรายการหอยทากหรือเปล่า
จะตานหอยทาก
เออ
อุ้ย ทำไมมาทางนี้ จิตปุ๊บ ห่าง อ้าวใจ
โอ้ยโน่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  นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นายมันมีตัว
นี่ไง
น่ะ
ตัวใหญ่ลูก
สองตัวเลย
อ๋อสองตัวเลยเลยลูก
ตะวัน
ไหนไหน
ได้ไหม
โอ้โหอันนี้มันหอยทากลูกพ่อจะหอยทากอีกแล้วนี่ไงหอยทาก
อ้าว
นี่ไงหอยทาก เออหอยทากลูก
อุ้ย
อ่านี่ก็หอยทากพ่อเจอหอยทากแล้ว
หอย
หอยทากแล้วนี่เนี่ยก็หอยทาก